ในการทำงานของรัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับเขาบอกว่าจะต้องเป็นแบบ paperless นะครับหรือว่าไม่มีการใช้กระดาษนะครับก็เลยปรับให้หลายหน่วยงานเนี่ยทำงานผ่านแอปพลิเคชันมากขึ้น หลายท่านก็บอกว่าโหลดไว้หลายแอปเหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะใช้แอปไหนดีนะฮะตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันที่ทำทุกอย่างได้ภายในแอปเดียวแล้วก็คือแอปชื่อว่าทางรัฐนะครับเป็นศูนย์รวมการให้บริการของภาคราชการนะจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมจากรายงานชิ้นนี้กันครับ จากการสำรวจของ VR Social ในปี 2565 พบว่าประเทศไทยติดอันดับการใช้เน็ตต่อประชากรทะลุ 77.8% เป็นอันดับที่ 34 ของโลก โดยใช้เวลาในการเล่นอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยสูงถึง 9 ชั่วโมง 6 นาทีต่อวัน ซึ่งจากพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปรัฐบาลเล็งเห็นถึงความสำคัญของการให้บริการของรัฐบาลผ่านระบบดิจิทัลให้มีความสะดวกรวดเร็วและเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยการบริการดังกล่าวต้องตอบสนองแก่ความต้องการของประชาชน แอปพลิเคชันทางรัฐจึงถูกพัฒนาขึ้นแพลตฟอร์มที่ตอบสนองพฤติกรรมการใช้งานของประชาชนให้เข้าถึงบริการต่างๆจากทางภาครัฐได้ง่ายผ่านแอปพลิเคชันเพียงแอปเดียวเท่านั้นโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนโดยมีบริการกว่า 83 บริการของภาครัฐทั้งด้านการศึกษาบริการตรวจสอบข้อมูลหนังสือโอเน็ตโดยสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน ด้านสิทธิประโยชน์หรือสวัสดิการเช่นข้อมูลสำหรับผู้ประกันตนของระบบประกันสังคมด้านสุขภาพการบริการตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาลสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตามสิทธิที่ได้รับ ด้านที่ดินที่อยู่อาศัยระบบค้นหารูปแบบแปลงที่ดินด้านสาธารณูปโภคการตรวจสอบค่าน้ำค่าไฟและชำระค่าบริการด้านการงานอาชีพ Smart Job บริการค้นหางานค้นหาคนทำงานจากกรมการจัดหางานด้านงานยุติธรรมและกฎหมายบริการขอรับความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญาจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและด้านข้อมูลภาครัฐอาทิ G-News บริการแจ้งข้อมูลข่าวสารบริการภาครัฐช่องทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ส่งตรงถึงมือของประชาชนอย่างรวดเร็วทันการและเชื่อถือได้ นี่นับเป็นทางลัดที่จบในแอปเดียวสะดวกง่ายไม่ต้องรอที่เกิดขึ้นมาเพื่อตอบสนองประชาชนภายใต้ความใส่ใจของทางรัฐอย่างแท้จริงโดยผู้สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐได้ทั้งในระบบ iOS และ Android ทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงาน เป็นแอปพลิเคชันดีๆนะที่อยากฝากให้คุณผู้ชมนะฮะดาวน์โหลดไปใช้กันนะต้องบอกว่าแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมีครบทุกอย่างเลยท่านสามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับรวมถึงเรื่องของการดูสิทธิสวัสดิการต่างๆได้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะเรื่องของสิทธิประกันสุขภาพเนี่ยก็มีนะครับว่าท่านอยู่กับโรงพยาบาลไหนอย่างไรรวมถึงสามารถใช้ติดต่อกับหน่วยงานราชการได้ด้วยนะครับ
ก็เป็นแนวทางหนึ่งในการเรื่องของรัฐบาลดิจิตอลที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเป็นศูนย์รวมของ
ใช่แล้ว ครับ
Big Data นะ
ใช่แล้วครับ
ทุกกระทรวงทบวงกรมนี่จะมารวมข้อมูลด้วยกันเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถที่จะใช้งานโดยที่ไม่ต้องเดินทาง
ใช่นะครับ
ไปติดต่อหน่วยงานรัฐเสียเวลาด้วยนะครับ
สะดวกสบายรวดเร็วนะครับ
ทุ่นลงได้เยอะ ครับช่วงหน้ามีข่าวที่น่าสนใจติดตาม